อันนี้คือแขน โดยการที่เรานำลูกไม้เป็นเส้นๆอย่างนี้ค่ะ เราจะมาทำให้เป็นแผ่น อันนี้พี่หงเย็บให้ติดกันไปแล้วเป็นแผ่น เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้คือปลายแขนนะคะ เดี๋ยวจะฉีกกระดาษให้ดู สีอาจจะขาวไปหน่อยนึง อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้เป็นปลายแขนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้คือตะเข็บข้าง พี่หงจะตัดให้เป็น อันนี้คือเย็บติดแล้ว แล้วก็จะตัดให้เป็นรูป เห็นเส้นกิ้งไหมคะ จะตัดให้เป็นหัว ให้หัวผ้าเนี่ยใหญ่กว่าเส้นกิ้ง โดยการที่เรานำลูกไม้เป็นเส้นๆนะคะ ลูกไม้ลายอะไรก็ได้ค่ะ แต่ที่เป็นเส้นๆนะคะ แล้วเราจะมาต่อให้เขาเป็นแผ่นเพื่อที่จะตัด เป็นตัวนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยการใช้ผ้าตะข่ายรองนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพี่หงต้องตัดอย่างนี้ ตรงนี้คือกลางหัวแขน พอเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ฉีกกระดาษตามนี้ค่ะ อันนี้พี่หงใช้กระดาษปฏิทิน คือ จะได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ นะคะ เส้นสองเส้นนี้เขาก็จะมาติดกัน ใช้ผ้าตะข่ายเนี่ยจะเป็นตัวปูพื้นนะคะ เป็นตัวปูพื้นในการยึด แล้วก็ตะข่ายเนี่ย พอดีลูกไม้ตัวนี้สีขาว พี่หงก็เลยใช้ตะข่ายสีขาวค่ะ ถ้าลูกไม้เป็นสีอื่นๆเราอาจจะใช้ตะข่ายสีเนื้อก็ได้นะคะ คือถ้าสามารถหาตะข่ายสีตามผ้า สีตามลูกไม้ได้ก็จะดี แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้สีเนื้อไปเลยค่ะ แขนก็จะได้อย่างนี้ เราก็ไปเดินไปรีด นะคะ ไปรีดแล้วก็วางกลิ้งอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ค่ะ โดยที่ อันนี้คือแขนที่เสร็จแล้ว นะคะ โดยที่ตอนเราทำเนี่ย ลูกไม้เนี่ยเขาจะเป็นเส้นๆแบบนี้ นะคะ คือจะถ้าใช้เส้นใหญ่เนี่ยก็จะทำได้ง่ายกว่า ถ้าเส้นเล็กกว่านี้ก็สามารถทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าเดินเยอะขึ้นเท่านั้นเอง โดยการที่เรากิ้งแบบมาก่อน อันนี้กิ้ง คือกลายเป็นว่าเราจะต้องกิ้งสองที คือก่อนทำแล้วก็หลังทำ คืออันนี้ พอเราเย็บเสร็จแล้ว เราก็จะต้องไปวางกลิ้งอีกทีหนึ่งนะคะ กลิ้งสองทีเพื่อที่ว่า เราจะได้รู้แนว เวลาเราวางอะค่ะ เราจะได้จับลายได้ กลิ้งบนกระดาษขาวนะคะ ตามเส้นนะคะ เรากลิ้งบนกระดาษขาวแล้วเราตัดผ้าตาข่าย นะคะ ให้ใหญ่เท่ากระดาษเลยค่ะ แล้วก็ ยึดไว้นะคะ ให้แนวยืดเนี่ยอยู่ขวางอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแนวยืดนะคะ เห็นไหมจับแล้วเขาจะยืดออกนะคะ อันนี้จะยืดน้อย แต่อันนี้จะยืดมากนะคะ ให้แนวยืดมากเนี่ยอยู่แนวขวาง เราก็วาง ลูกไม้ วางตะข่ายอย่างเงี้ย แล้วก็ยึด เอาเข็มหมุดกัดไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปเย็บรอบสี่เหลี่ยมเพื่อให้ผ้าตาข่ายเขาอยู่กับที่ก่อน เป็นพื้นนะคะ เป็นการรองพื้น แล้วก็ยึดอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ เราก็นำลูกไม้นะคะ คือความที่เขาเป็นหลายๆเส้นใช่ไหมคะ เราก็จะต้องดูลาย ดูแล้วแต่ลายของลูกไม้นะคะ อย่างอันนี้เนี่ย พี่หงก็จะเลือกอย่างนี้ ตรงที่เขาเป็นยอดเนี่ยค่ะ จะให้เขาอยู่ตรง ตรงกลางแขน นะคะเส้นกลางแขนเนี่ยเราก็ขีดออกมาให้เห็นชัดๆนะคะ เราจะได้จับได้ง่ายเนี่ยให้อยู่ตรงกลางแขนแล้วก็ดูหัวผ้าด้วยนะคะว่า ขอบตรงนี้หายไหมนะคะอย่างเงี้ยไม่หายแต่ว่าเหลือน้อยเกินไปหน่อยนึงก็ เผื่อหดเราก็เปลี่ยนล็อกใหม่นะคะแล้วก็ขยับออกมาอีกล็อกนึง แต่ให้เป็นยอดปลายแหลมเหมือนเดิมนะคะ เราก็นำเข็มหมุดมากลัดค่ะ คือตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกลายนี้นะคะ ทีนี้เวลาวางเนี่ยขึ้นอยู่กับลายลูกไม้ที่เรามีนะคะ ลายอันเนี้ยสองฝั่งเนี่ยเขาไม่เหมือนกัน ดูชัดๆนะคะ สองฝั่งเนี่ยฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นแหลมฝั่งหนึ่งเขาก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะเขาไม่เหมือนกัน แล้วแต่เราจะเล่นเลยนะคะว่าลูกเล่นเราจะเล่นยังไงเราจะเล่นซ้อนอย่างนี้ก็ได้นะคะวางแหลมเนี่ยซ้อนมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่พี่หงจะวางอย่างนี้ค่ะให้ลายฝั่งเนี่ยเขาเจอกัน โดยที่ถ้าเราจะวางอย่างนี้นะคะเราก็ต้องให้แหลมๆเนี่ยค่ะ อยู่แนวกลางนะคะ พยายามเล็งแล้วก็ดูตรงนี้ด้วยว่าอย่าให้ขาดนะคะ พอเล็งกลางแล้วเราก็เล็งริมนะคะ ตรงริมว่า เขาขาดไหมหายไปไหม นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งยึด เอาเข็มหมุดยึดไว้นะคะ ยึดไว้แล้วเราก็ไปเดินกด เราก็ได้แถวนี้นะคะทีนี้พอตรงนี้เนี่ยเขาเป็นหยักๆอย่างนี้นะคะ ถ้าลายเขาหยักๆเนี่ยเขาสามารถปกติเนี่ยเขาจะสามารถต่ออย่างนี้กันได้เลยนะคะทำให้ดูเหมือนเป็นแผ่นเดียวกันเนี่ยค่ะ หยักเขาจะเท่ากันอยู่แล้วนะคะเราก็นำหยักเนี่ยมาวางต่ออย่างนี้ได้เลยค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วก็จะดูไม่ออกว่าเป็นผ้าคนละชิ้นว่าเป็นผ้าเส้นยาวๆแล้วมาต่อกัน ให้เขาลงล็อกกันเลยนะคะลงล็อกของเขานะคะ เราก็จับดีๆ อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราก็ตัดออกคือแนวกิ้งเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องให้เขาเกิน แล้วเราก็วางต่ออีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ แล้วเราก็ไปเดิน นะคะเย็บเป็นเส้นตรงได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะจมลงไปคือตัวตะข่ายเขาจะเป็นรองพื้นเขาก็จะยึดให้เราอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้เย็บลอยๆอย่างนี้ นะคะ อย่างนี้แล้วเราก็ไปเย็บเป็นเส้นตรงเลยตาม อย่างตรงนี้เนี่ยเขาเป็นหยักอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เย็บเส้นนี้เลยค่ะ นะคะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ย เขาเป็นหยักๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เย็บตรงที่แนวต่ำเนี่ยค่ะเราก็เดินเป็นเส้นตรงไปไม่จำเป็นจะต้องไปเดินยึกยักอย่างนี้นะคะ เดินตรงมาได้เลยค่ะ เดินตรงมาจะเนียนกว่านะถ้าเดินยึกยักไปเนี่ย มันจะทำให้ย่น เนี่ยค่ะพอเราเดินตรงเนี่ยเขาก็จะได้อย่างนี้ เนี่ยค่ะถ้าเดินตรงเนี่ยเขาจะเนียนกว่าแล้วก็จะดูธรรมชาติกว่าคือเขาจะไม่แบน ตรงนี้เขาจะไม่แบน ตรงนี้เราไม่ได้เดินตรงที่แหลมๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะยึดกันเป็นบางส่วน แล้วก็อย่างตรงนี้เนี่ย เราเดินแนวนี้นะคะตรงนี้เราไม่ได้เดินก็จะทำให้เขาดูไม่แบนนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปซิกแซกนะคะเดินตรงๆได้ค่ะอันนี้ก็ จะเป็นการนำลูกไม้มาต่อให้เป็นแขนนะคะสามารถเป็นลูกเล่นได้นำไปทำส่วนอื่นก็ได้นะคะทำแผ่นหลังก็ได้ ทำชิ้นข้างหน้าช่วงบนก็ได้นะคะถ้าเจอลูกไม้เป็นเส้นเราอยากจะเล่นลูกเล่นอย่างนี้บ้างนะคะก็จะได้แบบงานจะได้มีหลากหลายนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ